ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับ วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิรโรจตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน พระนามของพระองค์อันมีความหมายว่าผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จไปทรงศึกษาต่อต่างประเทศตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบัน แต่พระองค์ยังคงทรงพระราชกรณียกิจหลายอย่างสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงเป็นจิตอาสาและทำความดีไม่หวังสิ่งตอบแทน ทรงสนพระทัยในพุทธศาสนา เมื่อเสด็จกลับประเทศไทย พระองค์เสด็จไปบำเพ็ญพระราชกุศล และสนทนาธรรมกับสมเด็จพระสังฆราช ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงรับเป็นองค์ประธานอุปถัมภ์สโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนื่องในวันโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับ วี อี แอล แอล ดับเบิลยู ไอ เอส เอช อี เอส ดอท โอ อาร์ วาย เอ แอล โอ ดับเบิลยู เอฟ ไอ ซี อี ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก